มื้อนี้มากินกาแฟนะแต่เช้าฮะ
เขาไทยมา เขาไทยมาก็จะว่าเห็นเห็นเห็นซ่องอยู่ค่ะ
แม่นเพิ่นนั่นทักมาถาม ก็เลยขอพิกัดก็เลยบอกอยู่นี้ ส่งพิกัดให้เพิ่น
คนไทยดูเห็นงาน
อันนั้นคนละคนละคนตี้
<laughs> คนใด
ผู้ผู้ถามอะไรแม่นมาสองคนแม่นบ่
แม่น สองคนแม่นบ่ ผู้เฒ่าดอก
อืมอันนั้นผู้เฒ่าอันนี้ผู้เฒ่ากัน
ก็เจ้ามาแต่อย่างหน้า บุรพา นี่ฮะก่อนเดินทางมากินกาแฟเพิ่มพลังก่อน
หลง
ฮะบ่ดอก โอเคเอาวางไว้รถเดี๋ยวไอ้จกเงินก่อน ตอนนี้นะครับผมเข้ามาเขต ชนบทนะครับเบิ่งเส้นทางภูเขาอยู่ข้าง บุกบากใหญ่เลยนะ เขาใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้ยงามแน่เนี่ย ยอด สุดยอดภูเขานะครับ ความงาม เขาหินปูนเมืองมหาไซนะครับ ผมเข้ามาที่ไหนผมมักมุมนี้ขนาดเลยนะครับวิวนี้วิวเป็นวิวที่งามมากๆเลยนะ วิวภูเขานะครับเขาหินปูนมองไปไกลๆพูนนะครับ ข้างหลัง เป็นภูเขาข้างหน้าเป็นหมู่บ้านนะครับที่จะไปนี่ มันจะมีซื้อบ้านก็คือบ้านด่างนะครับเมืองมหาไซนะครับ ยอดความสวยงามนะครับ ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนากับภูเขา โอ้ไปเอาเฟืองบ่ ตอนนี้นะครับเข้ามาเขตบ้านแล้วนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ผมมาเข้ามานะบ้านด่างเนี่ย มักบรรยากาศนะครับมักบรรยากาศมักบ้านเรือนกับเจ้า มักชนบท เข้ามาในหมู่บ้านละ หมู่บ้านช่วงนี้ ไปทางใดก็เงียบนะครับ เพื่อนอาจจะไป ไปหน้าเนาะไปหน้าไปให้ไปสวนนะครับช่วงนี้ สุดยอดเลยหมู่บ้าน น้องๆที่รู้จักเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเพิ่นแล้วนะครับ <laughs> จะสิไปหาท่ายไปเฮากลับมาหา เลาะชมหมู่บ้านดีกว่าเนาะ ไปถ่ายหมู่บ้านไป ย่างตามหมู่บ้านขับรถตามหมู่บ้านนะครับ อืม ไปอยู่วัดมีงานบ่เนี่ย บ่แม่นวัดเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็ฝากรถนะ นี่ฝากรถไว้เฮือนนี้ เป็นเฮือนที่ รู้จักกันนะ <laughs>
ทางละสุดสุดอยู่บ้านนี่บ่ทาง สุดอยู่ฮะ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ย่างรอบหมู่บ้านนะ จอดรถไปแล้ว ครั้งแรกที่ย่างมาทางนี้ <laughs> สาว ไอ้ถามยังได้บ่ คุยโทรศัพท์บ่ มาถามยังเนี่ย แป๊บเดียว อืมมีมีคนถามทางแล้ว ยังลูกบ่นะ
โดย
อืมมาถามทางเนี่ย
อ้ายหล่ออีก
<laughs>
เนาะสวยฮะ
อันนี้นี่บ้านอย่างเนี่ยถาม
มันดัง
บ้านดาง เมือง
จะไปเมืองมหาชัย
<laughs>
เดี๋ยวจะพาหลายแล้วนะ
เมืองมหาชัยนะโอเคจ้ะขอบใจเด้อ
เหนื่อย
<laughs> มันเขินนะ ไปเอายางเหรอต่อ เพิ่งเคยมาทางนี้นะครับ กะ หมู่บ้านโบราณอีดี เบิ่งเฮือนกับเจ้า เอียนะ งานอย่างเนาะอันนี้ ถามกี้นี่
งานแจก
โอ้
ไปรถแล้วคันอยากเมา
<laughs>
ย่างกายกับ ห้องเซลแล้วนะ
โอ้เงินฝากกระแตะ ห้องฝากกระแตะอีกกระตาดนะ
ได้ไหม
ในหมดนะฝากกระแตะฝากกระตาด เบิดเฮือนเลยนะ วันนี้ได้เป็นเฮือนไม้
เจ้าลำสดๆเลยนะ
บ่ โอ้โหในทางผมได้ยินเสียงลำนะลำกระเจ้าเฮ็ดบุญ
ไปไปให้เพิ่นลำบ่
ไปบ่ล่ะ ไปก็ไปล่ะ แม่นอยู่ทางออกกันเด้
โอเค
ป้ากระเจ้ากินหยัง กินส้มบ่ ส้มหยังเด้ มะขาม โอ้ กิน <laughs> กระเจ้า เบิ่งกระเจ้ากินอยู่กลางเดินเลยนะ <laughs> โอ้มีทางเข้าทางพ้นอีก
ไปถ่ายลำบ่
ฮะ
ถ่ายลำ
ไปไปถ่ายลำ อันขอถามเนี่ย ขอถามเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดหยังกันตึงตึงตึงอันนี้
บุญ
บุญบุญหยัง
แจ้เอ้ย
บุญแจกบ่โอ
แม่
้ ขอบใจเด้อ
โอ้ย
<laughs> ถามเขาเจ้าเคสนี้นะ
มานะ
ยังเลาะต่อ
เจ้าลำเจ้าลำบ่
บ่แล้วเขาเปิดเปิดเพลงแล้ว
บ่
บ่ได้ลำสดติ
บ่
โอ้ อ่า
เดี๋ยวลำ
<laughs> ไปยังต่อ เบิ่งสวนผักกระเจ้าก็ สวนผักต้นมะกล้วยต้นมะสลีนะ โอ้คักนะครับเฮือน เฮือนแบบสมัยโบราณแบบสมัยเก่าเลย นี่ อันนี้ฝากระแตะที่เพื่อนสิเอาไปเฮ็ด เฮ็ดเฮือนเนาะ โอ้เบิ่งเฮือนกับเจ้าคักคักคัก สามสี่หลังติดกันนี่คักขนาดเลยนะ ไปใส่นอนี่คือเป็นป้า <laughs> มันไปได้ปะ คือเป็นป้าป้าไปนี่ <laughs> ได้ดอกเนาะ โอ้โหยางมาคักขนาดเบิ่งต้นหมาก เนี่ย มุมนี้สุดยอดเลยนะ ต้นหมากต้นมะพร้าว ข้างๆนี่แหละเพิ่นปลูกหวายเนาะ หวายหลายขนาด แม่นบ่หวาย เข้ามาตามซอกตามมุมที่บ่เคยเข้านะ เข้ามาดูแต่บ่เคยย่างตาม ซอกไปนี้ อืมนี่ เนี่ยอากาศ อากาศดีขนาด มาเที่ยวช่วง หน้าหนาวนะครับ เที่ยวหน้าหนาวครับท้องฟ้าสวยงาม แล้วก็ บรรยากาศดีบ่ฮ้อนนะครับ อาจจะเมื่อยย่างอยู่